ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นนักเตะกองกลางบวก8นะ อารอนสันนะครับผม นักเตะชาว อเมริกานะครับผม ซึ่งเขาเป็นกองกลาง จากลีดนะ เนี่ยตาสโมสรเนี่ยจากดูจากเสื้อนะจากลีด ยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่งผมจะมาเจิม ผมจะมาเล่นนักเตะคนนี้ แล้วก็ เราจะมาดูความเร็วความสามารถของนักเตะคนนี้ว่าจีจ้า smart dog แค่ไหนสำหรับนักเตะนะ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากการเปิดแพ็คพาร์ทนะพาร์ทพรีเมียมนะ ซึ่งต้องเติมนะ แล้วก็ ไม่ได้เปิดได้บวก8เลยนะ ได้บวก7แล้วก็ตีบวกขึ้นมาเป็นบวก8นะ7 7แล้วขึ้นบวก1ก็เป็น8นะสำหรับ นักเตะกองกลางคนนี้ ก็ตีบวกได้มาก็ให้ผู้ชมได้ชมกันว่าเขาจะเก่งโหดแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกัน ลุย let's go มาเริ่มเกมมาผมก็ชุดสีแดง
นี่ช่วงฟุตบอลเที่ยงรออยู่กลางสนาม
บุกจากซ้ายไปขวานะ
พร้อมที่จะเริ่มนะครับ
เตะทิ้งไปก่อน เพื่อเป็นการให้รู้ว่าเราขู่นะจังหวะนี้
การทุ่ม
มา บีบเลย ผมมาชอบเล่นแบบเร็วๆด้วยไง แล้วก็โดนยิงง่ายๆเลยไง ตามสเต็ปผมอยู่แล้วนะ เล่นเร็วก็โดนอ่ะ ตามเกมเข้าก็โดนอ่ะ เราต้องดึงจังหวะบ้างอ่ะ จริงๆ ผมก็รู้แหละแต่ก็ไม่ดึงหรอก
คือบอลให้กับเพื่อน
ไหวชิวก็แย่แล้ว
เสียบอลอีกแล้วครับ
ไหวก็แย่แล้ว โดนแทง จังหวะแทงอีกแล้ว จังหวะมีด
และตอนนั้นเข้าไป
ดึงนี่รู้ทาง
ได้
รู้มือ คนนอกรู้ใจ คนในรู้กัน จังหวะเนี้ย แทงป่ะ
พาบอลบุกขึ้นมา
รู้มือ จังหวะรู้มือ ยังไง
เขาผ่านไปแล้ว
วีนี้ ยังไงวีนี้ โอ้โห ยิงไม่ทันนะ เมื่อกี้ผมสับปุ่มรัวๆเลยเมื่อกี้ กันไว้
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
อย่าเข้าพวด กันไว้ นี่ขนาดไม่เข้าพวดยังจะโดนแล้ว
เก็บไว้หมดแล้ว
เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว อย่างเช่นลูกแบบนี้นะ อุตส่าห์ตัวปัดไป
ยกออกไป
โอ้โห มวยละสับ
ถึงได้ติดอ่าง
บาอุ้ย กำลังบอกสบายเลยลูก ไม่น่าสบายลูกนี้
กลางทุ่ง
อันตรายจัด
ยอด
มา
คาเซมิโร่
ก็บอลดี ตรงข้ามน่ะ
เป็นลูกยิงที่
โอ้ย ดี ติดขา
ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธง
มีเตา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝั่งตรงข้ามได้บุกนะ คือจะทดสอบความแข็งแกร่งของทีมตัวเองไงว่าจะท
วินิซิอุส
นแรงกดดันได้เพียงใดนะ มันก็ถึงเวลาที่เราต้องบุกมั้งแล้วแหละ มันจะล่วงเลย โอ้ ฟาว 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 ชนอย่างนี้ก็ฟาว จังหวะนี้ได้เล่นนะ ได้ลุ้นอยู่ เปิดค้ามานี่เลยแหละ เรียกว่าจังหวะล้อหลอก ล้อหลอกจริงลูกเนี้ย
การตั้งเกมรับที่ถูกตำราจริงๆเนี่ยเป็นการ
โอ้โหฟาวลูกโทษ จุดโทษไปสิครับเอากองกลางมายิงลูกโทษผมนี่แหละ นี่เลย อัลลอนสัน ยิงขวาซ้าย เอ้ยหลอกหลอกหลอกทั้งตัวเองหลอกทั้งประตูของตรงข้าม เมื่อกี้เกือบไปนะฝั่งตรงข้ามไม่โดดนะ
สรุปวันแล้วครับ
มีเสียวว่ะลูกเมื่อกี้
ในช่วงแรกของเกม
ดีนะฝั่งตรงข้ามโดด
ต่อเวลา
ไม่งั้นได้เล่นอ่ะ
การ
โอ้โหหลุดฝั่งตรงข้ามหลุดเป็นแผง
ซานติอาโกเบร์นาเบ ได้โอกาส
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
เบนเซม่า
ได้อยู่อุ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียว
ทำแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
สวย เล่นได้ดีทีมเราเนี่ย
เล่นได้ดี
เป็นไง
เบนเซม่า
บอกเลยเล่นได้ดี คนภาคยังพูดอ่ะ ต่อบอลดีจัด
ได้บอลในกรอบ
เปิดนะ
ลูกนี้ได้ครอส
โอ้ย ได้เตะมุมขอเน้นๆลูกเนี้ย ออกมาเลยนะ อุ้ยเฉียวไปผู้รักษาประตูคิดว่าจะ
ว่านี้
ไม่โดนไง
แค่ไหน
เอาออกมาเลยไง
ว่าจะจ่ายราคาแพงขนาดไหน
ผมเปิดไกลไง
ตอน ในการสัมภาษณ์
เปิดไปนู่นเนี่ย ปิดตัวไป
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
ซ้าย เนี่ยถ้าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้าม มันมีทางเลือกไม่กี่ทางครับ สำหรับการส่งบอลน่ะ ถ้าเรารู้เราจะปิดตัวพ้นล่ะ
เบนเซม่าลูกนี้เปิดได้
หงายยิงแล้วด้วย ขวา แทงขวาแทง เนี่ยสองเนี้ย
เข้าบอลแน่
ฝั่งตรงข้ามจะลังเลหน่อยบางคนนะ แล้วแต่คน บางคนก็อาจจะ ไวหน่อย
ต่อบอลได้ดี
โอ้โหคนเดียว2ประตูเป็นไง ไม่ได้ตั้งใจจะให้ยิงด้วย โหเป็นไง
ทำให้ถึง2ประตูแล้ว
เป็นไงอ่ะอารอนสันนะครับผม กองกลางเราซัดไป2ประตูแล้วอ่ะ มีลุ้นแฮตทริกด้วย ลูกเมื่อกี้ถ้าโดน เบียดอีกหน่อยนะผมว่าไม่ไหว นะนักเตะเมื่อกี้นักเตะเราอ่ะ ดีนะเมื่อกี้เบียดสู้ได้นะ เลยได้จบเมื่อกี้ไม่งั้นก็ โดนแย่งไปลูกเมื่อกี้แต่ตอนนี้เราจะบุกยับอะบอกเลย ไวกว่าเยอะ
ยัดเข้าไปได้เลย
การเรเบลอะ
ไม่มีใครครองบอล
โอ้โห
ว่าล่าแย่งลูกกลับมาได้ครับ
อันนี้คือเข้าที่บอลใช่ไหม ไม่ฟาวเนี่ย
เซม่า
หลุดนะลูกเมื่อกี้ ได้หลุดเลยแหละ ได้ลุ้นเลยแหละ
คาเซมิโร่ โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้โหโคตรเร็ว
โอ้โหนี่เป็นโอกาส เวนรูนี่
อุ้ยเกือบไปเวลู เวลูนี่เวลูเวลูนี่เวลูเลลูเฮ้ย โกงมาเลย ผู้สาวตูฝั่งตรงข้ามซ่า แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี้ เทหน้าตักแล้วอะ
กลาง
คือพร้อม
มาเหลือแค่
เสีย
นาทีเท่านั้น
จังหวะเนี้ย แฮกทิกไหมโอ้โหฟาว
ฟรีคิกในตำแหน่งที่
จะจบแล้ว ขอปั้นสวยๆงามๆเบาไปลูกนี้
ได้ดี
จบไปแล้วนะเป็นไงครับผู้ชมนัดนี้จบไป อย่าง สุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียวกับ กองกลาง อัลลอนสันนะครับผม เป็นนักเตะตัวนี้ผมชอบอะไรรู้ไหม หนึ่งเลยเวลาวิ่งตัดเนี่ย คือทำได้ดีนะ แต่ถามว่า speed เร็วไหมก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรนะก็บางบอลก็โอเคอยู่จากลูกที่2เนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม ก็ทำให้ได้ประตูที่2ไปก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่จะชอบนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ แต่ผม ขายทิ้งครับ สรุปแล้วผมขายทิ้ง แค่เล่นให้ดูเฉยๆนะสำหรับคนนี้ ขายทิ้งแน่นอนเพราะทีมผมต้องกากๆไว้ก่อนนะ ถึงวิ่งไม่ทันเขาไง ถึงวิ่งแบบเบียดโดนเบียดกระจุยอย่างเงี้ยไม่ทันเขาไง คือกล่าวว่าค่อยไปจัดบวก8ทีเดียวทีมผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไม่ใช่ม้าแต่เราลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วไปเจอกันนะครับผมไปแหละ เจอกันครับ